สำหรับประชาชนทั่วไปจะเปิดระบบลงทะเบียนและจองที่พักได้ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปด นาฬิกา ผ่านทางเว็บไซต์ เที่ยวไทยคนละครึ่ง และแอปพลิเคชัน Amazing Thailand โดยสามารถใช้สิทธิ์ในการเดินทางได้ตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้คุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ในการลงทะเบียน จะต้องมีสัญชาติไทย อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีบัตรประชาชน และลงทะเบียนผ่านไทย ไอ ดี แอปพลิเคชัน เพื่อยืนยันตัวตนเท่านั้น โครงการดังกล่าวมีจำนวนสิทธิ์ทั้งสิ้น ห้าแสน สิทธิ์ โดย หนึ่ง คนใช้ได้สูงสุด ห้า สิทธิ เมืองหลัก สาม สิทธิ เมืองน่าเที่ยว สอง สิทธิ วงเงินค่าที่พักไม่เกิน สามพัน บาทต่อคืนต่อห้อง ส่วนรูปแบบการสนับสนุนจะแบ่งตามวันเดินทาง ประกอบด้วย วันธรรมดา คือจันทร์ถึงศุกร์ รัฐบาลช่วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สามพัน บาทต่อคืน วันหยุด เสาร์อาทิตย์ นักขัตฤกษ์ รัฐบาลช่วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สามพัน บาทต่อคืน